5 วิธีกินยังไงไม่ให้แก่ วันนี้นะคะจะเอาเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการกินมาฝากกันค่ะ เพราะว่าการกินส่งผลกับเรื่องของผิว เรื่องของความงามเช่นกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับการกินวิธีแรกค่ะ การกินวิธีแรกก็คือให้เราลดน้ำตาล อันนี้สำคัญมากๆ เพราะน้ำตาลคือตัวร้าย ถ้าไม่อยากแก่คุณต้องงดน้ำตาลค่ะ งดได้ยิ่งดี แต่ถ้างดไม่ได้ลดลงได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยทำให้ผิวของเราหย่อนคล้อย เสียคอลลาเจน แก่เร็ว ใครที่มีสิวอักเสบเรื่อยๆ หาสาเหตุไม่ได้ ลองงดน้ำตาลดู ใครที่ใบหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระเต็มเลย ก็ลองลดในเรื่องของน้ำตาลดูนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ 2 นะคะ ให้เปลี่ยนแป้งขาวข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง เพราะว่ามีประโยชน์มากกว่าไฟเบอร์สูงกว่าด้วย รวมไปถึงพืชอื่นๆนะคะ ที่ให้คาร์โบไฮเดรต เช่น มันเทศหรือว่าแครอทฟักทอง พวกนี้ได้เช่นกัน แต่วิธีการกินนะคะ แนะนำว่าอย่าไปใส่น้ำตาล อย่าไปทอด อย่าไปใช้ความร้อนสูงๆ เราใช้วิธีการนึ่งก็ได้ค่ะอย่างฟักทองเนี่ยนึ่งออกมาก็จะหอมอร่อยมากเช่นกัน มันก็มีความหวานในตัวเป็นตัวความหวานของ ตัวพืชของเขาที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเรา แต่ถ้าเรากินข้าวขาวแป้งขาวเยอะๆ แน่นอนคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้ก็แปลงเป็นน้ำตาลอีก ทำให้เราแก่เร็วได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว เพราะร่างกายของเราเวลาที่เรากินเยอะๆเยอะๆเข้าไปเนี่ยเราจะต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญ เวลาที่เราเผาผลาญตรงนี้พลังงานเกิดขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ซึ่งส่งผลทำให้ผิวของเราแก่เร็วหย่อนคล้อยเสียคอลลาเจนด้วยเช่นกัน พยายามค่ะ วิธีของเกดก็คือจะทำ IF นะคะ ก็คืออด 16 ชั่วโมง กินในช่วง 8 ชั่วโมง อย่างเช่นเรากินตั้งแต่ 9 โมงเช้า เราก็จะไปหยุดกินประมาณ 5 โมงเย็นหลัง 5 โมงเย็นตรงเนี้ยไม่ได้กินอะไรแล้ว ก็จะกินเฉพาะน้ำเปล่า ทำให้ร่างกายเรารู้เวลาตรงนี้ หลังช่วงที่เราจะไปนอนเนี่ย ดึกๆ เย็นๆ เราไม่ได้กินข้าวเข้าไปอัดแน่นๆ ก็จะเกิดผลดีต่อร่างกายเราด้วย ไม่เกิดกรดไหลย้อน ทำให้ผิวเราดี ทำให้น้ำหนักเราลดได้ดีด้วยค่ะ และข้อที่4นะคะ ก็คือให้เราเลือกอาหารที่กินเนี่ยอย่าไปกินซ้ำ พยายามกินอาหารให้หลากหลายแล้วก็มีประโยชน์ เช่นโปรตีนที่ดีนะคะ ก็คือจะมาจากไข่แล้วก็ปลา ไข่เนี่ยเราเก็บกินทุกวันเลย ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นคอเลสเตอรอลนะ มีประโยชน์ แต่ไข่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ทอด ไม่ใช่ไปเจียว เราทำวิธีที่ไม่ได้ผ่านน้ำมันมาก แล้วก็อย่าไปใส่พวกน้ำปลาหรือซีอิ๊วเยอะๆ มันก็จะเค็มอีกค่ะ ก็คือกินเป็นไข่ต้มก็ได้ไข่ลวกก็ได้แล้วก็เป็นพวกปลานะคะ ก็ได้ประโยชน์ด้วย และได้โอเมก้า 3 ด้วย รวมไปถึงผักใบเขียว ผักใบเขียวก็จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ให้ร่างกาย ให้ร่างกายเรานั้นได้รับวิตามินเกลือแร่ รวมไปถึงตัวผักพวกนี้จะเพิ่มความเป็นด่างในร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้านการอักเสบได้ ก็จะไม่แก่เร็วค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือดื่มน้ำแร่ น้ำเนี่ยถ้าเราจะเลือกได้นะคะ ก็เลือกเป็นประเภทน้ำแร่ เพราะว่ามันจะมีความเป็นด่างสูง และดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตร ผิวของเราก็จะดี ทำให้ดีท็อกของเสียออกไป เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แก่เร็วด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลผิวอยู่ วันนี้เกดก็แนะนำชุดดูแลฝ้า เพราะว่าวัย 40 บวก หรือว่าวัยทำงานเนี่ยส่วนมากจะเจอปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ไม่ใสเหมือนตอนเด็กๆ ไม่กระชับ วันนี้ค่ะ แนะนำเลยเริ่มจากตัวแรก เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ เติมน้ำให้ผิว กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง รวมไปถึงมีตัวอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ลดอาการแพ้สาร อาการแพ้ครีมมานะคะ แสบแดงแสบกล้าน และช่วยลดริ้วรอยด้วย ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาแล้วออร่ามากๆ และเข้าได้ทุกสีผิว ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย ขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมนะคะ แนะนำเลย และสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ลดสิวฝ้าได้ด้วยค่ะ สนใจชุดนี้เซตนี้ทักเข้ามาได้